สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LankhunJan Family นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราถ่ายทำนะคะ การรื้อบ้านนะคะของเราเองนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายทำไว้นะคะ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมนะคะ โดยจะพาไปดูภายในตัวบ้านนะคะ ก่อนที่จะทำการรื้อนะคะ ก็ยังจะมีของบางส่วนนะคะ ที่ยังเก็บออกไปไม่หมดก็จะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ โดยตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นตรงที่แต่งตัวนะคะของพี่อุ่นใจแล้วก็น้องพอใจนะคะ ส่วนในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของคุณจันนะคะ ซึ่งเก็บของออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ให้ช่างนะคะ มาทำการรื้อถอนนะคะ พวกปลั๊กไฟทำการตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพระนะคะ เป็นห้องพระ เป็นห้องเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านส่วนของตัวห้องโถง อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ จะเป็นห้องแต่งตัวเก่า ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ที่เอาไว้เก็บของ ก็ได้ทำการรื้อออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านของในครัวนะคะ ก็ยังเก็บของออกไปไม่หมดนะคะ ก็จะกำลังทยอยเก็บอยู่นะคะ ค่ะ ส่วนทางด้านนอกนะคะ ช่างนะคะก็เริ่มทำการรื้อนะคะรื้อของ รื้อร่มตรงส่วนของหน้าบ้านออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มที่จะทำการ ถอนตัวรางน้ำนะคะ ออกจากตัวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะช่างก็เริ่มทำการนะคะรื้อตัว หลังคานะคะ ออกจากตัวโครงบ้านแล้วนะคะ กำลังรื้อตัวกระเบื้องนะคะ ทยอยลงมานะคะ
จ๋าเปิดกระติกข้างสิ เป็นกระติกข้างหรือกระติกเรากระติกข้าง ไม่เป็นไรใส่นั่นแหละ มันไม่หมด
ออกมาค่ะอยู่ในห้องลูกไป ไม่ต้องออกมาลูกมันร้อน จะเอาอะไรคะ เอาอะไรอ่ะ ไปรอแม่จ๋าไปแม่จ๋าไปหุงข้าวให้อยู่ไป เอาข้าวเอาอะไรอะไปดูไปแม่พาไปดู เอาไว้ เอาอะไรคะ
วางนี่เลย
ไม่ก็วาง
วางไปที่วางไปที่
ถ้ามันไปไหนเนี่ย มันจะพ้นทาง ฮะ พ้นไหม
โอ้ยยอดพ้นเหลือ
กลัวว่าจะเก็บไม่จบนะกลัวเก็บจาก
มันอยู่ มา
ตั้งไม่เอา
ฮะ เฮ้ยมีแต่น็อตเบอร์10แต่แล้วเบอร์8เนี่ยมันมี เป็นไปไม่ได้หรอก แล้วอะไร มันมีกี่ตัว น็อตเบอร์8ไม่มีอ่ะมีแต่บล็อก บล็อกกันทวารนั่นไง
เอาน้ำแข็งเหรอ มาเงียบก็เป็นอย่างนี้เลยแม่รถยนต์มานี่
ตอนนี้นะคะกระเบื้องด้านหน้านะคะ ก็ได้ทำการรื้อออกไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่อีกบางส่วนนะคะนิดหน่อย แล้วก็มีทางส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ทำการรื้อไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะเห็นจากที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ คิดว่าวันนี้นะคะ น่าจะนำกระเบื้องลงมาจนหมดนะคะ คิดว่านะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะคะ
กว้างจัด เก็บแยกมันดีเดี๋ยวขวดตังค์แล้วมันเก็บมันเดิมเนี่ย
ช่างนะคะก็ทำไปพักไปนะคะ เพราะว่า เนื่องจากวันนั้นเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ช่างนะคะก็จะนำรถเข็นนะคะ เข้าไปเข็นรับเอากระเบื้องนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะ ลงมากลางบ้านเอาออกมาไว้ทางด้านหน้าบ้านนะคะนำออกมาเก็บไว้ข้างนอกค่ะ ต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะคะ ในการยกกระเบื้องนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:30 นะคะ ซึ่งช่างนะคะก็ได้ทำการกลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คือหลังคานะคะ ได้ทำการรื้อออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็นห้องที่ ตัวของจ๋าเองนะคะนอนนะคะ เป็นห้องทางด้านขวามือค่ะ เป็นห้องของจ๋า แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องของคุณจันนะคะ แล้วก็เป็นห้องพระเนี่ย เราทำการสร้างขึ้นมาทีหลังนะคะ พื้นก็เลยจะสูงกว่านะคะ อันนี้ด้านในนะคะ ก็ได้ทุบนำเอาประตูนะคะ ออกไปแล้วบางส่วนนะคะ มีประตูแล้วก็หน้าต่างบางส่วนนะคะ ที่ได้ ทำการทุบนะคะ เอาออกไป ข้างนอกแล้วนะคะ สาเหตุที่เรารื้อถอนบ้านในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่าเนื่องจากปี 54อะค่ะ น้ำเราบ้านเราท่วมนะคะ ท่วมหนักมากนะคะ ท่วม ทั้งในตัวบ้านนะคะ แล้วก็ทางด้านนอกบ้านนะคะ ท่วมจะไปถึงถนนทางด้านนอกเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ทำการ ถมที่ถมนะคะ ไปบางส่วน แล้วก็ทาง ชุมชนก็ได้มีการเทถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเลยทำให้หน้าบ้านเนี่ยสูงแล้ว แต่ว่าทางด้านหลังบ้านแล้วก็ตัวบ้านของจ๋าเองเนี่ยก็เลยยังเตี้ยอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ น้ำเนี่ยเมื่อปี ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำให้น้ำอะค่ะซึมจากพื้นดินข้างล่างอะค่ะขึ้นมา ก็ทำให้ในตัวบ้านเนี่ยท่วมอีกเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องทำการรื้อนะคะ ถอนออกไป อันนี้เป็นส่วนของในครัวนะคะ ก็ยังมีกระเบื้องนะคะ บางส่วนที่ยังถอนออกไปยังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะ ซึ่งตอนนี้แดดก็ยังคงร้อนอยู่นะคะ เป็นวันที่แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เรามาติดตามดูคลิปหน้ากันนะคะ ว่าจะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ